ในวันนี้นะคะทางสวนสัตว์นครราชสีมาก็ได้จัดพิธีเปิดสวนนํ้าโคราชทะเลอีสานขึ้นอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นสวนนํ้าที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบนเนื้อที่กว่าสิบไร่ค่ะโดยบรรยากาศทั่วไปของวันนี้ก็มีผู้ปกครองพาน้องๆหนูๆมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากค่ะ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดสวนนํ้าโคราชทะเลอีสานสวนสัตว์นครราชสีมาพร้อมด้วยนายศักดิ์สิทธิ์ตรีเดชปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีนายประจักษ์สุวรรณภักดีผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานายบัญญัติอินสุวรรณผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาและหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนให้การต้อนรับ โดยมีการแสดงชุดสวนนํ้าหันษาผู้แสดงสวมชุดแมสคอตสัตว์ป่าน่ารัก ซึ่งสวนนํ้าแห่งนี้อยู่บริเวณด้านหลังอาคารสวนสัตว์เด็กและสวนสัตว์ศึกษา ได้ทุ่มทุนสร้างกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาทบนเนื้อที่กว่า สิบ ไร่มีการจำลองคลื่นทะเลยักษ์ประติมากรรมรูปคิงคองยักษ์พร้อมทั้งสไลเดอร์สีสันสดใสความยาว สิบแปด เมตรสไลเดอร์ปลาหมึกยักษ์สูง สิบห้า เมตร และยาวกว่า เจ็ดสิบห้า เมตรมีคูน้ำวนโดยรอบ ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่สไลเดอร์ไดโนเสาร์ปลาโลมาพ่นน้ำเต่าพ่นน้ำไดโนเสาร์พ่นน้ำช้างพ่นน้ำและเห็ดน้ำตกค่ะภายในสวนนํ้าแบ่งเป็นสวนน้ำสำหรับผู้ใหญ่และสวนน้ำสำหรับเด็กท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดซึ่งทั้งหมดได้ใช้เวลาสร้างเกือบสองปีจึงแล้วเสร็จคาดว่าจะทำให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมามีเงินสะพัดเพิ่มมากขึ้นโดยผู้มาท่องเที่ยวก็บอกค่ะว่าสภาพอากาศในเขตภาคอีสานค่อนข้างร้อนและแห้งแล้งการมีสวนน้ำภายในสวนสัตว์ก็ช่วยให้นักท่องเที่ยวได้มีทางเลือกที่จะสัมผัสกับบรรยากาศทะเลได้เล่นน้ำคลายร้อนในช่วงฤดูร้อนและไม่ต้องเดินทางไปไกลรวมทั้งได้ชมชีวิตสัตว์ป่านานาชนิดอีกด้วยค่ะ
โอ้สนุกมากครับ พาลูกๆ พาหลานๆมาที่ที่นี่
ชอบชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็นี่เล่นน้ำนี่พามาเล่นน้ำโดยเฉพาะ
อ๋อช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะ
ครับ ครับจะปิดเทอม
อ๋อแล้วทราบข่าวได้ไงคะว่าที่สวนสัตว์มีสวนน้ำ
อ๋อก็รู้ดีที่ทำงานเข้ามากันหลายคนแล้ว ก็รอโอกาส ก็พอดีวันนี้เหมาะเสาร์อาทิตย์ก็เลยพามา
อ๋อพี่คิดว่าดีไหมคะที่ทางโคราชเรามีสวนน้ำแบบนี้
ดีครับดี ดีมากๆครับ
เพราะว่า
เพราะว่าหนึ่งใกล้บ้าน <laughs> ใกล้บ้านเพราะเป็นคนโคราช
ค่ะ
สองก็คือมันร้อนมากหน้าร้อนนี่ร้อนจริงๆก็ผ่อนคลาย
ค่ะ
ครับผม
อยากให้เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาท่องเที่ยวที่สวนน้ำโคราชหน่อยค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับถ้า มีโอกาสแวะผ่านหรือว่าตั้งใจมาก็อยากจะให้มากันเยอะๆพอดีน้องๆแล้วก็มันมี สัตว์เยอะเยอะเยอะแยะด้วยแล้วก็มีสวนนํ้าคลายร้อน แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันครับ
อ่าหนูมาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพมหานคร
มากับใครคะกับคุณพ่อ
มากับพ่อค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะมาเที่ยวสวนนํ้าโคราช
เออก็สนุกครับ สนุกได้ชมสัตว์ด้วยได้เล่นน้ำด้วยค่ะ
ชอบชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบสไลด์
ชอบสวนน้ำครับ
ชอบสไลด์สไลด์ชอบสวนน้ำค่ะ
สวนน้ำ เออได้ได้เล่นสไลเดอร์ยังคะ
ได้ได้ค่ะ
เป็นยังไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกครับ
ถึงแม้วันหน้าหวาดเสียวนิดนึง
เออสู้กรุงเทพได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
สู้กรุงเทพได้ไหม
เออได้
เนาะ
ได้อยู่ค่ะ
เอออยากให้เชิญชวนเพื่อนๆมาแบบเที่ยวที่สวนน้ำโคราชหน่อยช่วงปิดเทอมนี้
เชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนน้ำนะคะ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำและอุปกรณ์ต่างๆมาด้วยทางสวนสัตว์นครราชสีมาก็มีให้เช่าค่ะโดยคิดค่าเช่าเด็กสามสิบบาทผู้ใหญ่ชายห้าสิบบาทและผู้ใหญ่หญิงหกสิบบาทเท่านั้นค่ะนอกจากนี้ยังมีศูนย์อาหารและเครื่องดื่มให้บริการอยู่ภายในสวนน้ำอีกด้วยค่ะซึ่งคาดว่าหลังเปิดให้บริการสวนน้ำจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวในจังหวัดใกล้เคียงเช่นชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์และนักท่องเที่ยวต่างประเทศเพิ่มขึ้นอีกประมาณร้อยละสามสิบโดยทางสวนสัตว์จะเก็บค่าเล่นสวนน้ำรวมกับบัตรผ่านประตูครั้งเดียวผู้ใหญ่ราคาเจ็ดสิบบาทต่อคนส่วนเด็กสิบห้าบาทต่อคนเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ผ่อนคลายความร้อนและได้ความสุขสนุกสนานอย่างเต็มที่เพียงบัตรผ่านประตูบัตรเดียวก็เที่ยวได้ทั่วสวนสัตว์ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มีโปรแกรมจะไปท่องเที่ยวหรือไปพักร้อนที่ไหนก็ลองแวะมาที่สวนสัตว์นครราชสีมาซึ่งนอกจากจะได้ชมสัตว์ป่านานาชนิดแล้วก็ยังได้คลายร้อนกับสวนน้ำโคราชทะเลอีสานอีกด้วยค่ะ ยงยุทธภักดีธรรมคุณถ่ายภาพสุริรัตน์ราคายิ่งข่าว เค ซี ที วี รายงาน